ครับสวัสดีครับบ่ายวันนี้เรามาทำการเผากะลากันนะพี่น้องครับที่ท่านเห็นนะครับ ถังสองร้อยลิตรนะครับ ที่เปิดฝาแล้วเปิดเผานะครับ พี่น้อง ขั้นตอนการทำตามนี้เลยนะครับ พี่น้อง อย่างที่ท่านเห็นแล้วครับก็จะมีพัดลมตัวหนึ่งครับ แล้วก็ ตัวปรับวอลลุ่มไฟฟ้านะครับนะฮะเริ่มเพิ่มกระแสความเร็วของ ความแรงของมอเตอร์นะครับ ก็ถังสองร้อยลิตรครับ ข้างในก็จะมีตะแกรงรองรับ กะลาแล้วครับ แล้วก็ กะลาครับพี่น้องเอากะลาใส่ให้เต็มแล้วก็จุดไฟข้างบนครับ เป่าไฟ จุดไฟแล้วก็เป่าพัดลมใส่นะครับ พี่น้องก็ยัง ที่ท่านเห็นเลยครับ การติดไฟก็เป็นอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยครับ พี่น้อง ส่วนตัวนี้ครับ นี่คือถังเผาถ่านกะลาให้เป็นแก๊สนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ อุปกรณ์ตามนี้เลยนะครับ พี่น้อง นี่ฮะ นี่คือเปลวไฟครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ อย่างนี้ท่านเห็นนะครับ จะมีพัดลมครับเป่านะ เพื่อเป่า เป่าทา เก็บแก๊สนะครับพี่น้องนี่ก็คือตัวปรับวอลลุ่มปรับนะครับพี่น้อง ท่านผู้ใดสนใจก็สามารถ โทรปรึกษาหรือ มาดูงานที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่ได้นะครับ หากสนใจถ่านกะลาก็มีจำหน่ายหน้าร้านเมืองทองครับ อำเภอบ่อไร่จังหวัดตากของเรานะครับถุงยี่สิบบาทเองนะครับ ร้านขายน้ำปั่นหน้าร้านเมืองทองนะครับจำหน่ายถุงยี่สิบบาทเองนะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ